มันมีอัน ผมบอกกลับบ้านนี่เขาเดี๋ยววะ อมนุ่ม
เอา พอไหมด้วย
คนเห็ดบ่หลายดอกแต่คนไทยบ่อึดยังวะ
เฮ้ยนี่ยัง การเจ็บมั้ง
โอ้
สีพอแล้วมันกำลังขึ้น
นี่แล้ว มันก็หาหมองนี้แล้วเนาะเก็ต
มันดีตัวแตก
ยอมกันยา เดี๋ยว ก็อยู่ว่าไอ้แบทมาเฮ็ดอ่ะ
เออ
เราก็มาเฮ็ดอยู่แล้ว
หันมานี่หันกล้องมานี่ดู
มา
เราก็มาเฮ็ดอยู่แล้ว
เออ เอาเก็ตมันวางบ่เฮ็ดหยังเหนียว
เฝ้าทายเด้อก่อนที่วางมีดเด้อ
เออ
กดดับชัตเตอร์ในกูก็ไปเลย กินแล้ว
<laughs> อันนี้เพื่อนอากล้องเหรอ
เอาละ ขี้คานเร็วเขาไทย
เอาใบมอนเอาใบมอนน่ะ
โอ้ผักจากสวนนายช่างครับผม
ของแท้ เอาบอด
ขาดตาเซียนตือเหรอมือนี่ เนาะ กินหอดเซียนตือเลยนี่
ลงตัวไม่ได้
ตุ่มเด้อ เดี๋ยวผักที่กินกับหอมไม่มีเด้อ
เออจะมึงเห็นด้วย
ไม่เห็นเลย
ต้องให้มวยใช้ให้มวยใช้
มึงอาจจะมาคนล้มเลยบอกเอา ไอ้หมอนี่ก็หามากินแน่
โอ้
อย่ามาบ่ายน้ำ
บ่เก็ตมัน บ่เก็ตมันจมหลายเที่ยวเลยนี่
มึงจมยังไง
ไอ้ก็บอกจมผมจมก็ได้ ผมไม่ได้ตั้งใจจม
แล่ก็ไม่แล่แม่นั่งซับปักซับปักซื่อๆเหมือน
เฮ็ดหรอเฮ็ดหรอ เฮ็ดหรอ
เอาใส่บ่มาติบ่มีเสียงตอบรับบ่เด้อเลยบ่มีเสียงตอบรับ
บ่เอาครับ
โอ้ยังนี่เก็ต
เอาไอ้จะคำมาละ
มึงไงเรามึงมาคั้นเลือด มึงเอาไว้ใส่ตะไคร้ไปล่างไปตะไคร้
คือล่างไปแล้ว
ล่างกับไปนุ่นเลือดที่พุทธคั้น
ตีได้เนี่ย
โอ้ลืมล้างมือว่ะ
บ่เป็นหยังชิม
<laughs>
มึงบอกไอ้ดูมึงจับยังเป็นแนวว่าหันนะ
แล้วหลายอย่างยังฟองขี่ฟองยังขี่
ไปเหี่ยวหันนั่นเนาะ
แม่นไปเหี่ยว
เห็นมึงนั่งยืนเขย่าอยู่ข้างโอ่งอยู่เมื่อกี้น่ะ
ย่างไปเหี่ยวแล้วก็มาล้างไตเป็ดเนาะขี่เป็ดเนาะเต็มอยู่เนาะ จะไปตะไคร้ขั้นเลือดอีกแล้ว เก็บปากเก็บปาก
อย่าปากเลยอย่าปาก
ก็สิบ่ใส่
อย่าเป่านกหวีดเด้อบ่เก็ตตื่นเด้อ ซ้ำเดียดความได้เลยเนี่ยเป่านกหวีดตอนนี้เนาะทหาร
ไปแล้วไปหำบอกว่าคิวเพียงเดียวบ่มีคิว
มันหกว่ะไอ้มันหกว่ะ
นะ
มันหก
บ้า
มัน
เลือดมันย่อยวะ
เดี๋ยวไปกินเนื้อกันเดี๋ยวไปกินกินนี่ก็มัน
เอา
ปาด
ได้ส่งไปให้เบิ่งสู้กันได้คิดฮอดละ
แตกไปคิดว่าเลือดแตกก็
ผมรู้แล้วไอ้กำเทียไอ้เจ้ากินนี่มันเก็บด้วยเทีย
ตะไคร้ที่มึงคั่นนี่ก็มึงก็เอาไปลงคุณเลยมึงคิดว่าแตกไป
แตกแล้ว
แตกก็
เอาแตกแล้วบ่มีหัดแตกเยอะละมีแต่
เก็บ
ครับ
เนื้อ
มึงเทียเหรอไอ้มันบ่
ผมเอาวางไว้เลยแหละ ไอ้ตัวนั้นก็ไปถิ่มลงไอ้หม้อเลยครับ
ตะไคร้อะ
แม่นแม่นตัวที่เขาขันถิ่มลงหม้อเลย
มึงเทเหรอไอ้มันบ่
มึงเทียเอาโลดดิ
เอาก็บอกไอ้เทเหรอก็ได้บอกปริมาณเลย นี่เนี่ยตัวไอ้อาร์ตว่าเดียว
เอาแม่นายเทบ่งั้นเครื่องแก้ว
เจ้าเทไว้เครื่องเดียวไอ้อาร์ตเป็นคนกิน มาเก็ตเทเต็มแก้วนึงหั่นน่ะ
ไอ้อาร์ตบอกว่าเดี๋ยวแต่ผมจะเทศไหม ผมก็เทศเนี่ยกันเลยตัว
ขอโทษนะ
เฮ็ดงานกันเป็นทีมอีกแล้ว
นี่ เขาเป็นยังเกาะ
เอิ้นยอม
เอิ้นยังว่าเอิ้นยอม
อ้าวเพี้ยน ว้ายมึงเลือกไปเอากูร้อนนะมึงอยู่
ใกล้แล้วครับพ่อลุง
เอาเอิ้นยังก่อนว่าเดี๋ยวเอิ้นยอม
โอ้ยเดี๋ยวเขาลุงยังไงอันกูคนนี้ได้สาวผู้เดียวที่โสดนั่นแหละทำไม่เอา
ผมยำตะไคร้ดีกว่าชีวิตเนี่ย
เออนี่แหละช็อตนี่แหละช็อตนี่แหละฮะแล้วช็อตเดี๋ยว
เอาตี
กี้เมื่อกี้มันก็หอมขึ้นกันนะ เอาลงไปต้มมันก็เปื่อยคือเก่าไหม
มันบ่หอม
มันก็หอมนี่แหละ
มึงไปจี้อย่างขนาด
เอาสั้นสั้นกับบ่ต้องกี้
จี้หอม จี้หอม เอากระแม่นตัวกับจี้หอมตัว
พอดีมันใหม่แล้ว
ใช่เอาใช่
เอาเวลาถ่ายคลิปมาซอยหอมนี่มันเร็วแล้วเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ผู้ใดอีไทยมันเหนียว
กูขี้เอง
ล้างมือเฮ็ดหยังนี่ล้างมือมาซอยหอมดิ
ครับแดดน้องรัก
โอ้ ของแท้ปะ
ระวัง
โซฟา
เอ๊ะ ค่ะเสร็จแล้ว
โอ้ย
ใส่หมดเลยป่ะเนี่ย
ใจแม่นบ่รอดจงกับแม่นยัง
ขอช็อตเนี้ย
เอาสิ
ฮ่าฮ่าเมียบ่เพี้ยน
เอาเด้โอ้ย
เพี้ยน
เดี๋ยวบ่เอาเด้
เห็นเล็บกับเคี้ยวออกด้วยมัน
เดี๋ยวพี่แมวนะน้องพี่แมวเล็บ มึงสีเล็กกับสีเล็กบอกก่อนบอกซื้อ
อืม ก็เราเขาอ่ะ ลิขสิทธิ์เราเขา
อ๋อมันก็มีอันนี่น้ำ
นี่ยัง
ผักชีลาวแม่น
เดี๋ยวว่าได้ เอาออกใช่ไหม
มันรวมกันต้นน่ะ
เออ
โอ้ ว่าตอนในช่างรถเก็บมาแล้ว
แม่นอันเดียวกัน
ล่าง รวมกัน
อันเดียวกัน เอออันเดียวกันมันใบมันเป็นใบไอ้ใบบ้านเขาเป็นใบแก้สิ
ใส่เลยบ่ หมดแล้ว
โต๊ะแกเบิดโอ้ยใส่สีลาวมาเนี่ย แม่นบ่เนี่ย
แม่นอีหลีเจ้ามาดมมึงกินดูเนี่ย
เดี๋ยวมึงหยุดซอยก่อน
ผมว่ามันอ้อมมีปู
มึงหยุดซอยก่อน
เอาออก
ไม่ซีกิน
อีลาว
ซีกินใบแสก
ใบน้อยๆเนี่ย
ไม่ใบมันงามไม่เสียมึงกัดเบิ้งเอามึงกัดเบิ้ง มึงกินนึง ซีกิน
มันต่างกันเด้
ซีกินไหม
อืม
ให้ความรู้ท่านผู้ชมนำเนี่ย
มันงามโพดนะบ้านเรา
มันตั้งกันว่ามันขี้ข้านไปหามาใหม่
ว่า
แล้วก็ใส่ไอ้แค่เหลือนะไม่ใช่แค่เหลือ
สารนัง
คัดชามี
เนี่ยมึงต้องแก้มันสารแหน่ดิ
เอา
สารนัง
คัดชามีคือเก่าแล้ว
เรียนแต่หัวเขาเป็นพี่น้องของหัวเลื่อน
ถอยเลยแบบนี้ถอยเลยสารนังเนาะ
อาดหวานตัว
ใส่ซาบ่เจ็บ
ฮะ สาตัวเหรอครับ
สมซาบอ
ซาตัวได้ลิ้นตอนนี้
มีเสียงเปล่าอันนี้นะ สระเนี่ย
ใส่เลยดิบ่เด็ดใส่เป็นใบเด้อนี่
ไก่แล้วแต่มักมึงมักเด็ดกับเด็ด แค่นั้นกลัว
เอา
มันจะบางอย่างเนาะ
นั่นเห็นว่า บอกแล้ว
เด็ด มึงบอกเอาตัวเลือกมาด้วย มึงอีเดียแต่มึงอีซ้ายแล้วแต่มึงเนี่ย กูว่าจะมักยากนะ กูแล้วแล้วแม่ ขั้นเดียดนี่4 ทุ่มมึงก็ไม่ได้กิน เพราะว่าหนูบ่ออกบ้าน
ก็หูน้ำบัวว่าเด็ดคือไปหนูคือไป
เดี๋ยวเก็บกับคอมเมนต์ดอก
เด็ดเด็ดไปพ่อกู
ไอ้แบบแล้วอยากแตกตีแล้วก็ว่า
มาคือกินนะ
อ๋อ
ให้ไปเรียนฮัตกี้ไหม
ไอ้ที่ล่างก็ล่าง มันเป็นกูละผู้นึง
เดี๋ยวกัดกูล่าง
เว้ย
ลูกกูล่างแบบลูกกูล่าง
บ่เคยขี่ข้านได้เจอแต่บ่เคยเห็นก็คือกัน ห่วยมันบ่ทันได้แล้วอยู่ติ แต่สำนีก็เอาความเพียออกมาบันเทิงบ่ทันได้พออยู่ติ
กินหอดเสียนตื้อยังวะ โอ้โกพุงมา
ขนาดเสียไปยังมาเข่าอยู่
เอาคำแมวให้เต็มที่เอา
บ่ทันแล้ว ลุก
เคียนั่นกระเป๋าเฮ็ดเอากล้องออกเด้อกูเมื่อยให้ใจ
<laughs> พวก
นี่โคตรรออ่ะ
นอนเลย
รอเลยวะ
<laughs>
ผมก็หูดิ
เอา
เอ้าซุปเปอร์ฟอร์ดโผล่มาจังได
ผมยางว้างไว้
เอ้ยกูน้อยเขาตีเขาเล่นเสาอยู่
โอ้ไปตีผมกับป่าไปส่งผู้เฒ่าแล้วผมได้
ไปเรียนวินเด้ไอ้ฟอร์ด
นี่เสียสัตว์เกิดบันเนี่ยบ่เลยเสียชื่อเสียงกูเลย
ผมไปส่งเพื่อนพอจะส่งเรื่องเพื่อนตีผม
ผมไปส่งเพื่อน ผมส่งแล้วพวกเราผมแม่ผมพัน
ผมบอกกับผมนะไปกับผมนะ
ดีอยู่ใส่
อันนี้จำแนกใช้จาน บอก
แม่เอาวีกูไอ้เฟซกูที่บอกกูเขาเลยแม่ เป็นยังบ่ล่ะ เยี่ยมเลย
ดังปุ๊ก แล้วได้ก่อนเมื่อนั้นไปเที่ยวงานนะ
ไปส่งเพิ่นเมาแล้ว
เออ
ควักกลับมาเพิ่นตีปากผมว่ะบ่ถือดอกไอ้ วัน โอ้งงว่าคักเลยผมอ่ะจังหวะนั้นน่ะ
ลงจากรถใส่ตุ๊บเลยวะ
แม่นผมมันไม่ยางกลับพวกเราผมใส่แต่ผมลุยไปนี่แหละดีอยู่บ่ถือกะ โอ้พอแล้วไอ้พอแล้ว
อุตส่าห์ใจดีเลย
เอออุตส่าห์ใจดีไปส่งคนเมา
นึงก็ได้ตัว
แม่งเสียคนเมาถือคนเมาตี
มาแข่งกับบักเขียอยู่ในกระทะ
โอ้ทหารเก็บ
มาปัว
ที่สุดแล้ว
สมสดเลือดปะหวานช่วยปะ เอาไปแกเอา
ฮะเอาอีกป่ะ
เดี๋ยว
เงินน้ำลายกูไหลแล้วตอนนี้
บ่ไหลดอกเอา
ปอบ
มึงด่ากู
ปอบคักๆตอนเนี้ย พักกันกินเลือด
เนี่ยได้ทำไหม หวานหนึ่งหวานเดียว
เป็นไง
หวานไหน เอาสิเอาสิเอา
ย้ายรสชาตินี่
สมอย่างเนาะสม
มาใส่วะ
เอาว่าอะไรกูเตะแม่งเลยกู
โอ้ยแซ่บกว่านี้ก็เฮ็ดกินไหม เฮียแล้ว
ความบึ้มไม่ได้เด็กเลย
เรื่องเธอจะเนี่ยสามครับ ตักเองนะ ไอ้มึงนี่
ดึงน้ำนี้เลย
ว่าถือว่าอาบน้ำแม่งต้องเปลี่ยนเลยกู
เป็นห่วงเนี่ยนี่อยากให้อาบน้ำ
โอ้ยนั่นบนละสิว่าแม่งไอ้บ้าอาบน้ำนะ
สภาพว่าพวก
กินเขาไม่ได้ยังไงบ้าง เทมาเทมามือถือบริยานยังได้ยันเหรอ
ห่อนบ่
ต้มเป็ดบ่เรา
พวกกินเนาะ
เป็นไงรสชาติ
ห่อนควายแซ่บ
มาถึงเวลาเนาะมึงเนาะ
วันนี้ วันนี้จะเคลียร์ที่วันนี้เจ้าอย่าเคลียร์ที่
ไอ้บอกมันเอิ้นมึงมันเป็นแล้วบ่แม่นมันอยู่รถแห่บ่นี่มึงมัน
บ่ผมมาตั้งแต่5 โมงแล้ว ผมเอาปลาไปส่งเพิ่น4 โมง
อ๋อผมเห็นมาพาดเฮ็ดเป็ดอยู่ผมก็เลยบ่
บ่ผมบ่ฮู้ ผมบ่ฮู้ ผมนอนอยู่บ้านพุ่นน่ะเอาปลา
หลังจากที่เห็นเฮ็ดเป็ดกันผมก็เลยกลับไปนอนที่บ้าน
เจ็ดคนเลือดทุกเจ็ด ทหารเจ็ดครับ
รอแต่น้องเฮ็ดคอนเทนต์มาล่ะ
เทียบเถอะวะ นวลนวลนวล
มันยกเลยนะ
ยกอีดีบ่
เอาอีกเอาอีก แบ่งกัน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 
โอ้ยว่า
กูยิงหอดแมวแม่บอกเลย
นวลนวลเลยเลยนี่
ไปเผา
ดูเจ็ด สดโจ้เลย
มาเด้
เดี๋ยวนายช่างสดก่อนด้วยเหรอ
ยังอ่ะ
บ่แม่นเงียนบ่แม่นเงียนลาบสุก
ว่าไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวกินคักๆอยู่แล้วนะ
เออกินบ่เบิดบ่แม่นเงียนดอกกินบ่เบิด
มันบ่แซ่บได้ปะเนี่ย มันเป็นน้ำตกปะเนี่ย
เป็นไหนนายช่าง
แค่ดีก็แล้วซ่าด้วยปะเนี่ย
ที่สุดแล้ว
นี่น้ำมัน
อีเด็กเกิดมาบ่เคยหัวลานมานี่เออแซ่บปะนี่
ถ้าย่างอาจจะแซ่บอีกแบบนึงนะ ย่างลอกเปียกย่างลอกเปียก
คนเหลว
เก็บสดนะเก็บเลย
กินนั้นเบิดได้บ่ได้ไปเก็บมาผัก
เบิ่งทานังมันหลดเบิ่งทานังมันหลด กินไปซองไฟไปแล้วคันบ่มีมาเก็บในห้องบ่ได้กินเนี่ย
ข้างในมันนี่สิกินผมมาหากว่านี้ยังไงเห็นสินะลูกพี่ นี่ไหมนี่ไหม
เห็นว่า ผมเป็นน้องก็ใส่แต่ผมเนาะผมว่าแล้วมันแปลกๆเดี๋ยวที่แรกแล้ว
สิใส่เสื้อสีขาววะมาติ
แม่นตั้งใจใส่เสื้อสีขาวมาแล้ว
เขาใส่เฮ็ดหยังมื้อนี่
ใส่เห็ดเป็ดเนาะตั้งแต่ดังไฟจนฮอดลุกขน
เออ
ลุกขนเสร็จหั่น สับ
ซื้อของความ
แม่นอันหั่นเป็ดอยู่เนาะ
อืม
ไปซื้อเหล้าไอ้เนี่ยพะนะ
เออ
ผมไปซื้อเหล้ากลับมา <laughs> มีวางอยู่เหมือนก่อนอ่ะ
โอ้เห็นเราผู้น้อยก็มูติ
โอ้ เดี๋ยวเจออะไรวะเดี๋ยว
เกิดรุ่นซื้อดอกเด้อ ไอ้เกิด
ฮะ
เกิดรุ่นซื้อดอก
เกิดรุ่นในแบบซื้อๆดอก